สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งชื่อนะครับตั้งชื่อเซลล์นะครับ แล้วก็เอาชื่อนั้นนะครับไปใช้ในการคำนวณนะครับใน Excel ทำยังไงนะครับ ตัวอย่างนะครับผมจะมี ชีตนะครับที่เป็น ข้อมูลนะครับแสดงรายได้ต้นทุนกำไร แล้วก็ จะมีช่องหนึ่งนะครับที่ใช้ในการคำนวณ VAT นะครับ ผมจะ ใช้ ตัวเซลล์ H2 นะครับมาเป็นตัวคำนวณนะครับ วิธีการสร้างนะครับถ้าสร้างชื่อนะครับตรงเซลล์นี้ทำยังไงนะครับก็ให้ท่านเอาเมาส์ไปคลิกนะครับตรงชื่อเซลล์ตรงนี้นะครับตรงเซลล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ข้างขวานะครับขึ้นมานะครับ มันจะมีเมนูที่ชื่อว่ากำหนดชื่อขึ้นมานะครับก็คลิกลงไปเลยนะครับ ก็จะมีชื่อขึ้นมาให้นะครับว่าเราต้องการที่จะใส่ชื่อเป็นอะไรนะครับ ผมจะใส่ชื่อเป็น VAT ก็แล้วกันนะครับ ชื่อตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้ปรับเปลี่ยนได้นะครับ อ้างอิงไปยังเซลล์นะครับก็คือเซลล์ตัวนี้นะครับ ชีต10 ตรงชีต10นะครับนะ dollar sign H2 นะครับก็คือ มันจะอ้างอิงเป็นค่าคงที่นะครับคือเอาค่านี้เลยนะครับนะเลย นะก็ตกลงนะครับ ตกลงนะครับอันนี้เราตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับตั้งชื่อเสร็จแล้ว ทีนี้วิธีการคำนวณนะครับทำยังไงนะครับเราจะเอาชื่อตัวนี้นะครับมาแทนตรง ชื่อ H2 ตัวนี้นะครับนะก็มาคลิกลงไปนะครับ วิธีใส่ สูตรคำนวณนะครับก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไปนะครับ ผมจะเอาช่องกำไรมาคำนวณเป็น VAT นะครับก็คือตัวนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับ เป็น D3 นะครับคูณด้วยนะครับ พิมพ์ VAT ใส่ชื่อ ที่เราตั้งให้เมื่อกี้นี้ลงไปเลยนะครับ VAT มันจะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับเป็นชื่อ ขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็คลิกลงไปดับเบิลคลิกนะครับนะ แล้วก็กด enter ลงไปนะครับ ทีนี้เราก็จะได้สูตรนะครับเป็น D3 นะครับก็คือตัวนี้นะครับคูณด้วย VAT คือค่าที่อยู่ตรงนี้นะครับชื่อนี้ค่าที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราลอง copy สูตรก่อนนะครับลอง copy สูตรก่อนคลิกตรงนี้นะครับ copy สูตรก็คลิกตรงนี้ คลิกตรงนี้เสร็จปุ๊บก็เอาเมาส์มาชี้นะครับเมาส์เกิดเครื่องหมายบวก ลากลงมานะครับลากลงมา ทีนี้พอใส่ VAT เข้าไปนะครับนะผมจะคิด VAT ที่ 7% นะครับก็ 0.07 ลอง enter ดูนะครับ มันก็จะคำนวณให้อัตโนมัตินะครับ VAT 7% นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น D4 คูณด้วย VAT ก็คือชื่อตัวนี้นะครับชื่อเซลล์ตัวนี้นะครับนะ ตัวนี้ ก็จะเป็น D5 คูณด้วย VAT นะครับก็คือเซลล์ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับเวลาเราเอาไปใช้งานนะครับหากเรา ใช้ไม่ถูกนะครับมันก็จะเพี้ยนได้นะครับเวลาเราก็พิสูจน์ลงมานะครับแต่ว่าถ้าเรา ใส่ชื่อลงไปนะครับมันก็จะ fix ชื่อเลยนะครับเอาชื่อมา ทีนี้เวลาเราเปลี่ยนตัวเลขตัวนี้นะครับ 0.8 อย่างเงี้ยนะครับ ตัวเลขก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัตินะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับในการตั้งชื่อเซลล์นั้นแล้วก็เอาชื่อเซลล์นั้นนะครับมาคำนวณนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ